พฤกษาพันธ์สัญลักษณ์ถิ่นไทย โมกมัน ต้นไม้ประจำจังหวัดราชบุรี โอ่งเคลือบลายมังกร ผ้าทอบ้านไร่ หรือผ้าขาวม้าอันลือชื่อ ล้วนแต่เป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของจังหวัดราชบุรี ดินแดนแห่งลุ่มน้ำแม่กลอง และสายหมอกแห่งขุนเขาตะนาวศรี นอกจากนี้ยังมีต้นไม้มงคลประจำจังหวัด ได้แก่โมกมัน หรือโมกน้อย มีชื่อพื้นเมืองเรียกต่างกันไปในแต่ละท้องถิ่น จังหวัดสุราษฎร์ธานี เรียกมักมัน จังหวัดน่าน เรียกมูกน้อย มูกมัน จังหวัดสระบุรี เรียกโมกมันเหลือง และกะเหรี่ยงแม่ฮ่องสอน เรียกเสทือ แนแก โมกมัน เป็นไม้ยืนต้นผลัดใบขนาดใหญ่ สูง ยี่สิบ เมตร มีเปลือกสีน้ำตาลหรือสีเทาอ่อน มียางสีขาว ใบเป็นใบเดี่ยวออกเป็นคู่ตรงข้ามกัน แผ่นใบรูปรีป้อมหรือรูปไข่ ปลายใบและโคนใบแหลม ขอบใบเรียบ เนื้อใบบาง ดอกออกเป็นช่อบริเวณปลายกิ่ง ระหว่างเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคม ลักษณะของกลีบรองดอกและโคนกลีบจะเชื่อมติดกันเป็นรูปท่อ ส่วนปลายกลีบจะแยกออกจากกันเป็นห้ากลีบ ดอกเมื่อแรกบานมีสีขาวอมเหลือง ข้างนอกสีเขียวอ่อน ตอนแก่มีสีม่วงแดง ผลเป็นฝักรูปทรงกระบอก เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ แปดถึงสิบเอ็ด มิลลิเมตร ผิวฝักขรุขระ ฝักแก่เต็มที่จะแตกอ้าออกเป็นร่อง เมล็ดเป็นรูปยาว ขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ด โมกมันเป็นไม้กลางแจ้ง ทนต่อความร้อนและแสงแดด เจริญเติบโตได้ดีในดินทุกชนิด มีประโยชน์ใช้สอย ได้แก่เนื้อไม้ เสี้ยนตรง เนื้อละเอียดมาก มีสีขาวนวลถึงขาวอ่อน ใช้ทำงานกลึง แกะสลัก มีประโยชน์ทางยาหลายประการ อาทิ เปลือกลำต้น ใช้ปรุงเป็นยาแก้พิษสัตว์กัดต่อย รักษาธาตุให้เป็นปกติ ทำให้เจริญอาหาร แก้โรคไต เชื้อรำมะนาด และคุดทราด ยางจากลำต้น เป็นยาแก้บิด ถ่ายเป็นมูกเลือด ดอก เป็นยาระบาย